อุ้ยจังหวะนี้สุดยอดครับผมนะครับผม ประมาณครึ่งกิโลครับ ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมที่กำลังติดตามรับชมช่องไทยอีสานบ้านเฮาอยู่สุขุสุคนนะครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้บ่าวอาทิตย์สิพาพี่น้องนะครับมาเบิ่ง เพิ่นตึกสะดุ้งนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ นา ไอ้ฝายน้ำล้นนะครับผมนะครับนี่ครับอยู่พี่ละพี่น้อง บ้านแฮเด้อครับพี่น้องนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ครับอำเภอนามนครับจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องนะครับ ครับ มาลุ้นกันครับพี่น้องนะครับผมนี่ก็ ยกสะดุ้งอยู่หน้าฝายน้ำล้นนี่แหละครับผม มีก็มีหลายอยู่ข้างล่างก็ถือว่าปันไดดอกพี่น้องนะครับนี่ ข้างล่างครับว่าถือว่าปันไดนะครับ ไต่ลงไปก็จะเป็นทีมแหครับ นะครับผมอ่ะมาลุ้นกันไปแหกับบ่ถึกละห่างๆแล้วครับพี่น้องนะโอ้ย ถึกเป็นบาทได้ครับนี่มาจากที่นะครับ สมุนี้กันถือครับพี่น้องสมุนี้กันถือครับ
แยกจังไดเดี๋ยวนี้มันเป็นรถ
มาอยู่จังเบิ้งจังหวะนี้ครับพี่น้องมาเบิ้งจังหวะนี้เป็นยังไงครับ ครับ
เอา ผมจะไปให้ อยู่นี่นะบ้านป้าไผ่นี่ หล่อเนี่ยเมาหล่อกันไม่รู้เรื่องอีกแล้ว
มันขับบ่
ไปไม่ได้
เธอนอนสิมาเฝ้ากล้องให้นะโอ้จังหวะนี้ยังคักพี่น้อง มึงจังหวะนี้พี่น้องอุ้ยถือดีอยู่ครับอุ้ยโดดโดดโดดเป็นโดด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 ไอ้เงี้ยไอ้เงี้ย อุ้ยพี่น้องจังหวะนี้ยังคักนี่เอา ไอ้เงี้ยเลยพี่น้องครับสุดยอดสุดยอดเลยครับ นี่ ครับผมแนวตักก็ต้องแบบนี้สุดยอดสุดยอดครับ
สะดุ้งนี่โอ้โห
บอกแล้วเมื่อทำไมเรามาแต่หัวนี่ก็นะ
กระดุมขาดแล้วมันหลงออก โอ้โดดไปใส่สนุกตัวนั้นเขาบ่อยู่เขาบ่หัน โอ้ย ห่างโดนโดดไปใส่ว่าหันได้อีหลีบ่
เป็นก็ถึก
ลงแล้วบัด ตลกมานั่ง
กระโดดสะพานเลยเกิดลม
เนี่ยทั้งนี้ทั้งนี้แม่ยังพันที่เช เดี๋ยวทั้งไหนฮะ
คนเมียง่อม
ทั้งไหนทั้งไหน ไปไหน
เมื่อน้ำเพิ่นนั่นไปเลย
เจ้าผู้เที่ยวไป
ไปนี่ละ
ไปลงโยสมบนลงขอบลงสะดุ้งบ่ที่ขอบลง ก็เจ้าแหที่สะดุ้งสะดุ้งเสียสะดุ้งห่างแหห่างก็เจ้าโอ้ยมีแต่ตกสามนิ้ว บางคนเขาว่ามันเป็นพันๆโลก